มีเป็นกระปุก มีเป็น
สวัสดีค่ะ ตัวไหนคะกระดองหรือว่า
โชว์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 กระดอง
นี่วันที่ 24 ถึงวันที่ 5 มิถุนาค่ะ
นะครับ อันนี้เดี๋ยวแม่ขายอะไรตรงนี้
อ่ามีอ่องมันปูนะคะ 160 ค่ะลูกอ่องมันปูในกระดองจะเป็นชุดแบบนี้นะคะ เป็นชุดแบบนี้ข้าวเหนียวจิ้มเป๊ะได้เลย 140 บาท หรือใครสะดวกรับกลับบ้านจะเป็นกระปุกแบบนี้นะคะ น้ำหนัก 100 กรัมเราขาย 160 บาท แล้วก็ตัวนี้ตัวนี้เรามากับปูนาดองน้ำปลากวนนะคะ 130 บาท ใส่ส้มตำยำมะม่วงแกะกินเล่นน้ำจิ้มซีฟู้ดได้เลยค่ะตัวนี้ค่ะ
นะครับ นี่นะนี่ให้ดู
ใครยังไม่ทานออกบ้านรีบมานะคะ มีพร้อมค่ะ
มีพร้อมนะครับ พร้อมรับประทานได้เลยแล้วฝั่งนู้นน่ะแม่
ทานได้เลยฝั่งนี้มีน้ำปลาหวาน วันนี้เรามีน้ำปลาหวานมา เฉพาะพี่น้องอุดรนะคะ เรายังไม่มีขายที่ไหนนะคะ เนี่ยเพิ่งมามีที่นี่ร้อยหกสิบบาท ตัวนี้
นี่ร้อยหกสิบบาทนะครับ
แล้วก็อันนี้เป็นน้ำปู น้ำปูคือกะปิ
น้ำปูคือกะปิ
กะปิกะปิที่ทำจากปู หน้าตาเขาจะเป็นอย่างนี้
อ๋อ
ค่ะ
ใช่ใช่อันเดียวกับน้ำปู
น้ำปูแม่แล้วเจ้าแม่แล้วเจ้า
ใช่ไหม
ใส่ส้มตำทำน้ำพริก
นะ
ใส่แกงหน่อไม้
อ๋อนี่ ต้นตลับความนัวอยู่ตรงนี้เจอแล้ว
เจอแล้ว ความนัวต้องอยู่ตรงนี้ค่ะค่ะ
ผมไปผมไปผมไปเที่ยว อ่า ฝั่งสปปลาวเขาบอกใส่น้ำปูน้ำปู
ใส่น้ำปูอันนี้ละเจ้าน้ำป
ตัวนี้เลยู
เจ้า
นะครับ นี่นะ
ของดีมีน้อยนะคะ มีเท่านี้ค่ะ วันนี้น้ำปูค่ะ
อ๋อ วันนี้หมด วันนี้หมดแล้วหมดเลย
หมดแล้วหมดเลยค่ะ
แล้วถ้าพรุ่งนี้
พรุ่งนี้มาใหม่มีใหม่
มาใหม่ นะครับ แล้วก็อันนี้
อันนี้ก็เป็นอ่องมันปูเหมือนตัวที่เมื่อกี้ค่ะ แต่อันนี้จะเป็นตัวโชว์นะคะค่ะ
อ๋อ เฮ้ยครับนี่
อันนี้เป็นปูดอง
แม่ไม่วันนี้วันที่อ่า
วันนี้วันที่ยี่สิบสี่ค่ะ
ยี่สิบสี่นะครับ แม่ขายที่ถึงวันที่
วันที่ห้ามิถุนา
วันที่ห้ามิถุนายนนะครับ พอหมดงานนี้แล้วแม่ไปไหนต่อ
พอหมดงานนี้แล้วแม่ไปฟิวเจอร์พาร์ครังสิต
ที่ไหนนะ
ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตกรุงเทพใช่ค่ะ
ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับ
มาวันนี้เป็นการมาภาคอีสานครั้งแรก ประทับใจมาก พี่น้องอุดรและใกล้เคียงน่ารักมาก
นะครับนี
ใครยัง่ไม่ทันมานะคะรีบมาค่ะ
มาให้กำลังใจแม่ปูนาได้
ขอบคุณมากค่ะ
นะครับ
ขอบคุณค่ะ
นี่
ขอบคุณค่ะ
แต่ก็ใกล้ครบแล้วเนาะ
ได้
<laughs> ไม่เอาไม่เคยไม่เคย
คุยได้ไหมอยากมาแล้วสองหมื่นหนึ่งได้ครบเมื่อไหร่จะจัดโปรหนึ่งแถมหนึ่งค่ะ
นะ นะนะครับ โอเคก็ให้กำลังใจแม่นะครับ
ขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณค่ะ
โอเคคลิปนี้ ขอบคุณแม่นะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ